ลัคนาราศีมีน มีดาวราหูย้ายครั้งใหญ่ ได้เป็นเจ้าภาพหลักเพราะย้ายมาทับลัคนาตัวเอง ได้โกอินเตอร์เปลี่ยนแล้วดีแบบสุดๆ แล้วทำแบบไหนถึงเป็นเศรษฐีและมีความสุข เราจะมาดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดและดาวกระทบดาวกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่านและนี่คือภาพเทวดาพระราหูครับ จากสถาบันพยากรศาสตร์ก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วปรัชญาโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าลุ่มหลงมัวเมาให้ทายพระราหูครับ เพราะฉะนั้นน่ะอยากให้ทุกท่านลุ่มหลงมัวเมาในทางที่ดีนะครับ ขยันสร้างตนเองให้ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ให้ไปลุ่มหลงในทางไม่ดีอบายมุขนะครับ อันนั้นก็จะพังนั่นเองนะครับ ตรงนี้ และที่สำคัญท่านพระราหูนั้นได้ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าครับ จึงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้เพราะท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปด้วย เห็นไหมท่านก็มีฤทธิ์เยอะนะครับ ร้ายกายดีก็ได้ แล้วท่านยังมีนิสัยดังนี้ครับ ชอบความทันสมัยไฮเทคออนไลน์เทคโนโลยี เพราะฉะนั้น ดาวราหูจะมาทับชาวมีนแล้วเนี่ยทับตัวแล้วเราต้องฝึกครับในเรื่องออนไลน์ ในเรื่องเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นการดีเราก็จะรอดนั่นเองนะครับ แล้วภาคกลางคืนก็จะโดดเด่นมีอะไรทำให้เราได้เงินได้ทองครับช่วงนี้ก็จะไหวพริบดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งครับ นี่เห็นไหมนี่คือความโดดเด่นของท่านพระราหูเลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวราหูตอนนี้อยู่ราศีเมษนะครับ แต่ก็จะยกย้ายครับ มาทับตัวเราแล้วครับ เห็นไหมครับ เลขแปดทับลัคนาเรา ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปีนี้ครับ อยู่ไปอีกปีครึ่งครับ ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่ครับ ปีครึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ดูกันได้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าดาวราหูนี่มาจากเรือนวินาศนะครับ มาทับตนุก็คือตัวเรานั่นเองนะครับ นี่แหละจะส่งผลเช่นไรมาฟังความหมายกันได้เลย แต่ก็ต้องบอกครับว่าราหูเนี่ยไปอยู่ในบ้าน ดาวพฤหัสนะครับ เพราะมีนี่คือดาวพฤหัสเป็นดาวธรรมะธรรมโม สายบุญเพราะนั้นจะเป็นพระราหูที่ดีขึ้นฟังธรรมแล้วอะไรแบบนี้ก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ แต่แน่นอนครับราหูก็เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงมาจากเรือนวินาศอีกวินาศทับลัคนาก็แปลว่าพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ครับ ชาวมีนจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ หลัง สิบเจ็ด ตุลาคม ในทุกๆด้าน คือแต่ละคนจะเกิดไม่เหมือนกัน บางคนก็ไปเกิดในเรื่องการงาน เปลี่ยนงาน ย้ายงานอะไรอย่างนี้ บางคนก็เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนที่อยู่นะ เปลี่ยนประเทศอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็เปลี่ยนแฟน เปลี่ยนคนรัก เช่นคนโสด มีคู่ คนมีคู่ มีแล้วเลิก ถ้าไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นใช่ ถ้าเป็นคู่แท้ ยังไงก็ผ่านกันได้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหม แต่ละคนก็จะเจอเรื่องราวประมาณนี้แตกต่างกันไป ตามพื้นดวงนะครับ และที่สำคัญวินาศกุมลักษณ์แปลว่าจะเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะครับชีพจรลงเท้านี่รู้ตัวไว้เลยนะครับ เน้นออนไลน์ยิ่งดีเอาก็ราหูเป็นดาวออนไลน์อยู่แล้วแล้วภพวินาศเนี่ยผมสังเกตมาจากประสบการณ์จริงเนี่ยคนที่ดาวภพวินาศเด่นหรืออะไรไปสัมพันธ์กับวินาศไปทำออนไลน์แล้วขึ้นครับเรียกว่าโลกเสมือนจริงไงไม่ใช่โลกที่จริงๆอ่ะโลกเสมือนจริงก็คือไม่ได้เห็นหน้ากันนะแต่คุยกันได้โอนเงินกันได้รับส่งของกันได้นี่ออนไลน์นะชัดเจน แน่นอนครับดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์ครับ ก็จะให้ผลในทางร้ายได้แต่ทางแก้คืออะไรรู้ไหมครับ ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งสิครับ แปลว่าถ้าเราทำงานประจำติดโต๊ะติดเก้าอี้เนี่ยก็อย่าอยู่นิ่งมากลุกไปเข้าห้องน้ำลุกไปทานข้าวลุกไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจัดโต๊ะทำงานบ่อยหน่อยหรือจัดบ้านบ่อยๆที่เราอยู่คือพูดง่ายทำให้มันมีการเคลื่อนไหวทำให้มันไม่นิ่งเนี่ยเราจะรอดได้เยอะเลยนะครับหรือใครที่เป็นนักเดินทางก็เดินทางให้บ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ วันหยุดก็อย่าอยู่บ้านนานบางวันบางอาทิตย์ก็ออกไปข้างนอกบ้างอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมครับมันก็จะ ไม่โดนนะครับแหมเพราะเหมือนพระราหูจะมาเล่นเราอ่ะหรือจะมีกรรมเก่ามาเล่นนะไม่ใช่พระราหูเล่นกรรมเก่าจะมาเล่นเราอ่ะเจ้ากรรมนายเวรแต่เราไม่อยู่เป็นที่เป็นทางอ่ะก็หาตัวเราไม่เจอก็จะเล่นเราลำบากไงอันนี้ก็เป็นทางแก้นะครับให้ไว้เลยกับชาวมีนนะครับและไม่เชื่ออะไรง่ายๆจะรอดเพราะอะไรก็แน่นอนพอราหูมามักจะมีอะไรมาหลอกล่อรวยง่ายสำเร็จง่ายมีผู้ชายผู้หญิงนะครับมาหลอกให้รักแล้วสุดท้ายก็เอาเงินเราไปมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะวิ่งหาเราบ่อยอย่าไปรับ สายหรืออย่าไป คุยกับเขานานหรืออย่าไปกด message นะเดือดร้อนอะไรเป็นหนี้เป็นสินอะไรค่อยๆทำวิริยะอุตสาหะก็จะช่วยได้อย่าไปหวังเงินในช่องทางพิเศษมากนะเพราะไม่ดีแน่นอนสุดท้ายก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนจะให้เราสุดท้ายก็หลอกเราอยู่ดี นะอันนี้ก็ต้องฝากด้วยหรือเพื่อนมาชวนทำธุรกิจหรือใครก็ไม่รู้มาชวนเยอะแยะไปหมดหรือเราไปเจออะไรบางอย่างเนี่ยมันตรวจสอบนะครับแผนซ้อนแผนคิดอะไรให้ละเอียดรอบคอบมากขึ้นแล้วเราจะรอด นะครับ และจะมีปัญหามาให้เราแก้ก็ใช้ปัญญาที่มีแก้ได้เพราะอะไรก็ดาวราหูไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสบดีอะไรปัญญาบริสุทธิ์เนี่ยมีปัญญา แก้ไขได้ นะครับแต่จะมาเยอะ หนึ่งมาเพราะดาวราหูมันเป็นดาวปัญหาอยู่แล้วสองมาจากเรือนวินาศอีกวินาศก็แปลว่าปัญหาและอุปสรรคเพราะนั้นคิดเลยว่าเราเป็น Mister Solution ฉันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาแก้ไปเลยอันนี้ก็จะดีนะครับเพราะนั้นเจอปัญหาหลังสิบเจ็ดตุลาไม่ต้องกลัวมาแน่นอน มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ก็ทำใจไว้แล้วก็จะแก้ได้มีอะไรก็อดทนหน่อยมีแผนซ้อนแผนพลิกแพลงแก้ปัญหาอะไรแบบนี้นะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ความรู้ที่มีหรือถ้าเรารู้ว่าความรู้เรายังน้อยช่วงนี้ก็ไปศึกษาหาความรู้เยอะๆเตรียมตัวไว้สิเวลามีปัญหามาเราก็จะแก้ได้ นะครับอันนี้เป็น นี่แหละทั้งความหมายและการแก้นะครับบอกกันครบเลยนะแต่อย่างที่บอกครับ มันยังมีเจาะลึกไปถึงตามวันเกิดอีกนะครับยิ่งแม่นยำมากขึ้นมาไปฟังกันต่อเลยครับ เริ่มที่วันอาทิตย์ครับลัคนามีนเนี่ยดาวราหูเป็นมนตรีทำทักษะมาทับตัวเราเห็นไหมก็มีสิทธิ์จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาช่วยเหลือเกื้อกูลแต่จะมาเป็นพักๆนะเพราะดาวราหูนี่เป็นดาวธาตุลมลมก็พัดพัดมาพัดไปอ่ะไม่ได้อยู่กับที่ไงนะหรือบางทีก็มาแบบมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนอะไรกันบางอย่างเนี่ยทันเกมไว้ก่อนก็จะเป็นการดีนะครับหรือเขาก็มาแบบมาหลอกล่ออยากได้อะไรดีจากตัวเราอ่ะเราก็ต้องคิดก่อนว่ามันคุ้มไหม หรือต้องต่อรองกันอ่ะเพราะราหูอยู่ในบ้านพฤหัสก็เรียกคู่ค้าขายอ่ะได้ครึ่งเสียครึ่งอ่ะเนี่ยเห็นไหมก็ฝากไว้ด้วยแต่แน่นอนนะถึงถ้าจะมาช่วยเนี่ยก็ไม่ได้มาช่วยตลอดหรอกก็เป็นธาตุลมก็มามาไปไปหรือเราก็ต้องเข้าหาเขาบ่อยๆก็จะเป็นการดีนะครับแล้วราหูเนี่ย ผิวเขาจะเป็นคนผิวเข้มผิวดำนะครับผมไม่เยอะผมบางหน้าผากกว้างอะไรแบบเนี้ยคนเหล่านี้แหละจะมีเข้ามาให้เราได้เจอแล้วจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเห็นไหมเราก็รู้จักพูดรู้จักคุยหน่อยเราก็จะผ่านได้หรือดีก็ได้งานจากเขาอ่ะแล้วเป็นงานแบบงานเป็นจ็อบๆเป็นพักๆอ่ะเป็นเคสๆลายๆนะครับอ่าให้รู้ไว้เลยถ้าทำตามเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยได้เข้าหาคนแบบนี้ก็จะดีเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับเกิดวันจันทร์ครับ ดาวราหูเป็นอุตสาหะตามทักษะครับ อุตสาหะมาทับตัวเราแปลว่ามีสิทธิ์ที่เราจะขยันเป็นพักๆไงอ่ะก็เป็นธาตุลมไง ก็ขยันแล้วก็หยุดขยันแล้วก็หยุดสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรอันนี้ไม่ต้องไปทำ ถ้ามาอย่างนี้พยายามขยันให้ต่อเนื่องก็อาจารย์บอกล่วงหน้าก่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องไปทำก็คือขยันให้มันสุดๆไปเลยอันนี้จะดีนะครับแล้วสองลักษณะงานที่โดดเด่นเนี่ย ก็คือจะเป็นงานที่ออกแนวแฟชั่นอินเทรนด์มาเร็วไปเร็วเพราะราหูเป็นดาวธาตุลมแล้วมาจากเรือนวินาศวินาศต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับจะดีเพราะฉะนั้นจะมีโปรเจกต์งานอะไรเข้ามานะแต่ก็เรียกว่าจับกระแสให้ทันพอจบอันนี้ไปจับกระแสใหม่เนี่ยในช่วงสิบเจ็ดตุลาปีนี้ถึงห้าพฤษภาคมเนี่ยถ้าทำแบบนี้นะครับแล้วขยันด้วยขยันหาอะไรใหม่ๆมาเสริมอยู่ตลอดเวลารวยอุตสาหะเป็นพระราหูคืออะไรขยันทำผ่านโลกออนไลน์ด้วยสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ไว้เลยครับจะปังจะเฮงจะรวยครับนี่ครับคนเกิดวันจันทร์ใช่ตามนี้หรือไม่คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ต่อไปเกิดวันอังคารครับดาวราหูเป็นมูละตามทักษะ มูละก็แปลว่าทรัพย์สินที่ดินบ้านรถต่างๆมาจากเรือนวินาศมาทับตัวแล้วเป็นดาวราหูเป็นธาตุลมอีกมีสิทธิ์ที่จะได้ซื้อได้ขายอสังหาริมทรัพย์เราจะขายบ้านขายรถนี่ได้หมดขายที่ดินซื้อขายกันสนุกนะแต่มีสิทธิ์ที่จะได้คนละครึ่งนะ เพราะพระราหูอยู่บ้านพระนาถคู่ค้าขายไงครับฮะห้าสิบห้าสิบวินวินอันนี้ก็ได้นะครับหรือจะใช้บ้านเราใช้ที่อยู่เราเป็นการสร้างเม็ดเงินสร้างมูลค่าก็คือเงินเพราะบางคนเอาเป็นที่ทำออนไลน์สร้างบ้านเป็นสตูดิโอหรือรถเราเนี่ยขับรถอยู่บางทีคนต้องการสัมภาษณ์รถเราอ่ะแล้วเราก็ได้เงินจากที่เรามีรถอะไรแบบเนี้ยได้หมดนะครับพลิก มองดีๆครับบ้านรถมองให้เป็นเงินเป็นทองก็จะได้นะครับแต่ก็แน่นอนก็มาเร็วไปเร็วเพราะนั้นก็ต้องทำบ่อยๆนะครับก็จะร่ำก็จะรวยหรือจะซื้อขายกันก็คุยกันให้ไวๆเลยคุยแบบราหูคุยแบบธาตุลมคุยกันน่ะอย่าไปคุยยืดเยื้อยาวนานคุยจบแล้วไปจบแล้วไปขายได้โปรเจกต์นี้ไปเอาที่ใหม่ไปเอารถคันใหม่บ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นบ้านมือสองรถมือสองอันนี้ได้หมดเพราะมาจากเรือนวินาศครับไม่ใช่ของมือหนึ่งแน่เนี่ยโอ้โหก็จะโดดเด่นแหมใครเกิดวันอังคารคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับว่าจะทำอะไรกันบ้างนะครับตามนี้เลยใช่ไหม ต่อไปครับเกิดวันพุธกลางวันคือหกโมงเช้าวันพุธถึงตีถึงหกโมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับนี่สั้นๆนะไม่ใช่ทั้งวันทั้งคืนนะราหูเป็นสีตามทักษะครับ สีโชคลาภความสำเร็จแหละแสดงว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแต่แน่นอนครับมาเป็นพระราหูแล้วมันต้องมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างอ่าหรือมีการเมืองมาเกี่ยวข้องกับเราทำให้เราสำเร็จอะไรแบบนี้นะหรือบางทีต้องวิ่งเต้นก็ได้เหมือนกันนะ แต่สุดท้ายแล้วจะเป็นไปในทางที่ดีและมีสิทธิ์จะมีชื่อเสียงจะดังในโลกออนไลน์ถ้าคิดจะทำออนไลน์ทำไปเลยถ้าทำอยู่แล้วไปแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้วโอ้โหยิ่งโพสต์กระจายเลยครับก็จะยิ่งดีนะเห็นไหมเป็นสีตามทักษะเรียกว่าโดดเด่นนะครับแต่จะมาเร็วไปเร็วเหมือนกันนะไม่อยู่นานอย่าไปคิดว่าโอ้ฉันดังแล้วฉันต้องดังไปตลอดชีวิตไม่ใช่เดี๋ยวก็ดับ แต่ถ้าเราหมั่นทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยพระราหูคือเหมือนเป็นดาวที่กระตุ้นให้เราต้องอัปเดตตัวเอง in trend อยู่ตลอดเวลาเนี่ยคุณจะมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จ ยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้นะเออเพราะนั้นก็ยิ่งดีถ้าได้เนี่ยจะได้เยอะเลยแหละอ่ะเพราะสีนี่เป็นดาวที่ใหญ่เป็นดาวที่ดีมากนะครับแล้วก็ทำตัวให้สะอาดดูมีสง่าราศีที่กลางคืนเนี่ย ลงมือทำอะไรบางอย่างทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างตอนกลางคืนจะประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะแล้วก็บวกกับออนไลน์ด้วยอ่า ต่อไปวันพฤหัสบดีครับ ดาวราหูเป็นอายุครับ ทับตัวเราเนี่ยอันดับแรกดูแลสุขภาพเราก่อนนะเพราะถ้าอายุเราไม่ดีเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยโอ้โหเป็นเราไปทำมาหากินอะไรลำบากนะครับเพราะนั้นต้องหมั่นดูแลสุขภาพนะพวกเจาะเลือดตรวจเช็คสุขภาพไป check up เลยนะอย่าให้ไขมันเกินอย่าให้น้ำตาลเกินอะไรแบบนี้นะสองไปทำอะไรเกี่ยวกับคนมีอายุสิก็มีเมื่อดาวอายุมาทับตัวเราแล้วแล้วราหูเป็นดาวใหญ่ด้วยแต่ลักษณะการทำต้องทำเร็วไปเร็วเหมือนกันเพราะเป็นธาตุลมหรือทำอะไรก็โฟกัสคนมีอายุไว้ก่อนก็ได้เช่นเป็นแนวอาหารเสริมบำบัดดูแลรักษาคลินิกชะลอวัยอันนี้ก็ดูโดดเด่น นะแล้วก็เน้นคนที่ เรียกว่ามีปัญหาสุขภาพมาก็ได้หรือบางครั้งเราไม่ได้ทำครับเราเป็นสินค้ากลุ่มเด็กไปเลย เด็กก็ทำได้นะแต่เพียงแต่ว่าการทำการตลาดนะต้องโฟกัสกำหนดให้ชัดเจนว่าเด็กแค่นี้ถึงแค่นี้หรือบางทีลงโพสต์ในโฆษณาเนี่ยเขาจะมีกำหนดอายุใช่ไหมนี่แหละเราต้องไปกำหนดเลยว่าเอาแค่นี้ถึงแค่นี้นะไม่ใช่เอาหมดนะอันนี้จะไม่ได้ นะครับเช่นอายุวัยทำงานอ่ะยี่สิบถึงสี่สิบ ห้าสิบหรือบางคนสำหรับคนมีอายุก็สี่สิบถึงเจ็ดสิบอย่างเงี้ยเออกำหนดไปเลยกำหนดเป้าหมายอายุให้ชัดเจนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะรวย ฝากไว้เลยนะใครเกิดวันพฤหัสบดีก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ต่อไปเกิดวันศุกร์ครับราหูเป็นกาลกินีครับลูกศรชี้ไป กาลกินีเนี่ยโอ้โหแล้วยิ่งลุ่มหลงมัวเมาเช่นไปบ้าผู้หญิงบ้าผู้ชายบ้าการพนันบ้าในเรื่องที่มันไม่ไม่ดีไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายอันนี้แน่นอนหลังสิบเอ็ดตุลาโดนเช็คบิน ล้มจับติดคุกแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำเราเป็นคนปกติ นะครับให้เน้นทำแบบนี้ครับสำเร็จร่ำรวยได้ครับผมก็ เป็นทั้งประสบการณ์ตัวเองด้วยแล้วก็ประสบการณ์ตรงจากหลายๆที่ด้วยเนี่ย คือ ทำ เรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างครับเน้นแก้ปัญหา อ่าทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆไปหากินไกลๆจากตัวเราหน่อย เน้นต่างประเทศเลยก็ได้อ่าเพราะราหูเป็นดาวต่างประเทศอยู่แล้ววินาศก็แปลว่าต่างแดนอยู่แล้วเห็นไหมโกอินเตอร์ไงตามที่บอกอ่ะเนี่ยไปทำตามเนี้ยแล้วจะดีนะให้มันถูกต้องตาม กฎกติกามารยาทกฎหมายศีลธรรมจรรยาบรรณนะครับก็ประสบความสำเร็จได้แต่แน่นอนครับต้องเหนื่อยครับ ต้องลากเลือดต้องยอมครับเช่นคนอื่นก็ทำห้าสิบบวกสิบเขาได้ร้อยเขากลับบ้านนอนแล้วของเราเป็นห้าสิบบวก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 ไปห้าหกครั้ง นะเขาสองครั้งแต่เราบวกไปหกครั้งก็ต้องทำต่อเนื่องนะครับแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะแล้วแล้วเจอปัญหาก็ไม่ต้องกลัววิ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่หรือไปทำอะไรเกี่ยวกับมือสองตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูเลยวินาศเนี่ยวินาศกลุ่มรักมันต้องทำของเสียเป็นของดีตกแต่งภายในรับงานแก้โอ้โหทำไปเลยครับ จังหวะนี้นะรวยมากๆเลยแหละเออรู้ไปเลยนะแค่เกิดวันศุกร์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะจะได้ไม่ต้องกลัวนะครับ สุดท้ายครับคนเกิดวันเสาร์ของคนเป็นวันนะดาวราหูเป็นเดชครับ จะมีอำนาจมีบารมีมีเงินมีทองมากขึ้นแต่มาเป็นพระราหูเนี่ยบางทีมันมีผลประโยชน์นะครับมันมาแบบแปลกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือวิ่งเต้นแล้วได้มางานการดีขึ้นแต่มันมีคนสนับสนุนคนก็มีอิงกับนักการเมืองผู้มีอิทธิพลอะไรพวกนี้ได้หมด แต่ก็อย่าไปหลงละเลงว่าฉันจะได้งานนี้ไปยาวๆนะธาตุลมนะครับอย่าลืมมีสิทธิ์ได้มาแล้วไปนะเพราะนั้นต้องพยายามหมั่น เขาเรียกอะไรหมั่นทำอยู่ตลอดเวลาพัฒนาตนเองนะครับก็จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้เช่นเดียวกันอ่านะครับนี่คือตามทักษะตามวันเกิดนะครับแต่อย่างที่บอกครับ นี่ครับวันพุธกลางคืนครับ สุดท้ายครับก็คือเกิดหกโมงเย็นของวันพุธถึงตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันพฤหัสบดีครับอันนี้ราหูเป็นบริวารแบ่งได้เป็นสองกรณีคือ เราไม่มีลูกน้องเราทำเอง ก็ตัวเราเองอะเป็นบริวารมาทับตัวเราแล้วถึงเวลาแล้วครับต้องทำต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องลุยแล้วไปลุยแบบราหูคือลุยแบบโลกออนไลน์ลุยแบบเป็นพักๆไม่ใช่ลุยตลอดนะเหมือนกระแสอะไรมาเราจับมาทำเอามาประยุกต์พอกระแสนี้ไปกระแสใหม่มาอะไรทำอย่างเงี้ยอยู่ตลอดรับรองอันนี้ก็จะรวยได้นะครับหรือทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆไปเลยจังหวะนี้ บริวารคือคนอายุน้อยกว่าเด็กๆลูกๆเสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็ก เสริม ไอ คิว เด็กอ่าอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็จะดีแล้วไปทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆ สองถ้ามีลูกน้องลูกน้องจะมีเกณฑ์ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนคนเก่าไปคนใหม่มาอย่างแน่นอนนะครับ ก็เปลี่ยนหรือเตรียมกำลังคนสำรองไว้ นะก็จะเป็นการดีให้ลูกน้องไปทำอะไรที่มันผ่านโลกออนไลน์เยอะๆไป ให้ลูกน้องไปสร้างตัวตนในโลกออนไลน์อ่าคุยกับลูกค้าคุยผ่านแชทผ่านไลน์เยอะๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็นการดีนะครับอ่านี่ก็คือความหมายครบเลยนะครับทั้งแปดวันราหูเป็นบริวารใครเกิดพุธกลางคืนคอมเมนต์มาบอกกันได้ว่ามีโปรเจกต์จะทำอะไรนะครับตรงนี้ แต่แน่นอนครับ ดูตามวันเกิดได้ใช่ไหมอาจารย์จะมีแบบดาวกระทบดาวครับยิ่งแม่นยำสูงสูงขึ้นไปอีกอ่าผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่ผูกดวงมาแล้วนะครับและลัคนาอยู่มีนเห็นไหมลอลิงสีแดงอยู่ที่มีนแล้วมีดาวพุธหรือเลขสี่อยู่ราศีมีนมันจะเกิดครับแล้วมาจะเอกกับพระราหูเขาเรียกพุธอันธพาลวิวาทราหูครับ อันนี้หมายความว่า ต้องระมัดระวังครับวิวาทก็คือมีปากเสียงมีทะเลาะ นะครับหรือ เอกสารสัญญามีเกณฑ์ผิดพลาดได้ง่ายเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังดิจะพูดอะไรจะโพสอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าสักแต่จะพูดสักแต่จะโพสโพสไม่คิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ยต้องมาบอกว่าอ๋อรู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างเงี้ยหรือจะต้องเสียค่าปรับ นะหรือบางคนทำงานเกี่ยวกับพวกทนายเนี่ยผมว่าดีเลยนะ แบบว่าอะไรจะมีมีคดีให้เราทำไงมีคดีเยอะมีปัญหามาหาเราเยอะเราก็รวยไงขึ้นโรงขึ้นศาลบ่อยก็ยิ่งรวยอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคำพูดเอกสารต่างๆและดาวพุธมันจะเลื่อนพันธุพันธุแปลว่าบ้านรถเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถ รถมีปัญหาบ้านต้องทำต้องซ่อมญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยทะเลาะกันเนี่ยเนี่ยดูแลหน่อยนะค่อยๆพูดค่อยจาพุธมันจะเลื่อนปัตตานีอีกแฟนคนรักอ่ะถ้าใช่ก็ไม่เลิกถ้าไม่ใช่ก็จะระหองระแหงมีปัญหาหรือใครมีกิ๊กพุธราหูโดนจับได้ แน่นอนความลับเปิดเผยนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมหรือเอกสารจะเซ็นอะไรช่วงนี้ต้องพิจารณาให้รอบคอบหาเอาซอสมาตรวจนี่ผมบอกทางแก้ให้รอบเลยนะเห็นปะ แปลอะไรได้อีกอะพุธกับราหูสัตว์มีเขี้ยวเพราะนั้นต้องระมัดระวังครับพวก หมาแมว งูตะขาบแมงป่องอะไรต่างๆนะพูดง่ายจะโดนสัตว์ทำร้าย นะครับกลิ่นเปลี่ยนอะไรแบบนี้ได้หมด แล้วช่วงเวลาที่ระมัดระวังมากที่สุดเลยนะครับ มีนาคมถึงเมษายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อ่าเห็นไหมบอกช่วงเวลาเสร็จสับบอกเลยใครมาฟังช่องนี้นี่ได้อะไรเยอะอย่างแน่นอนนะฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครมีดาวพุธต้องทำตัว low profile security แบบขั้นสูงสุดไว้จะเป็นการดีที่สุดนะครับตรงนี้ แต่อย่าไปวิตกมากนะเพราะยังมีดาวอื่นๆอีกนะอันนี้ผมทายแค่ดาวนี้ก็ให้ป้องกันและแก้ไขตามนี้ก็จะรอดและอีกดวงหนึ่งครับก็คือดาวเสาร์อยู่ราศีมีนถ้าเกิดคือดาวเสาร์คือดาวเกิดไงก็คือเลขเจ็ดสีน้ำเงิน ส่วนราหูนี่คือย้ายมาทับสิบเจ็ดตุลาคมนี้เสาร์ราหูเป็นคู่มิตรใหญ่กันโอ้โหอันนี้ดีครับบอกเลยว่าคนดาวเสาร์ทับลัคนามีนเนี่ยคงหนักคงเหนื่อยมานานแล้วต้องอึดถึกทนใช่ไหมเพราะพระราหูมาตอนนี้ไม่ต้องอึดถึกทนแล้ว อะไรก็มาง่ายแล้วก็ได้เยอะมีคนช่วยมีคนสนับสนุนโอ้โหได้ดาวเสาร์มาจากเรือนโชคลาภถูกรางวัลใหญ่รางวัลโตรางวัลที่หนึ่งรางวัลแจ็คพอตได้หมดเลยนะครับอันนี้ยินดีด้วยแล้วมันจะดีมากไปกว่านี้ นี่ครับเจาะลึกกันไปเลย ดาวอาทิตย์ครับตอนเกิดของชาวมีนนะไปอยู่ในราศีเมษหรือไปอยู่ในราศีตุลหลังสิบเจ็ดตุลาไปแล้วจะเข้าเกณฑ์นี้ครับพิควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระเสาร์ต้องราหูลาสุริยาต้องคูเป็นคู่คงปีนั้นจะเกิดโชคใหญ่ดังประสงค์โอ้โหรับรองโชคมาเต็มคาราเบลรวยกันปังๆรวยตั้งแต่ตุลาไปถึงนู่นเลยสิ้นเดือนเมษาปีหน้าอีกครึ่งปีเลยนะครับจัดไปเลยนะโอ้โหยินดีด้วยนะครับใครมีคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีอย่าเพิ่งปริวิตกไปผมยังมีอีกโอกาสหนึ่งครับ นี่ครับดาวอาทิตย์ครับถ้าใครผูกดวงมาที่มีดาวอาทิตย์อยู่ราศีพฤษภหรือราศีพิจิกครับ ก็จะเข้าเกณฑ์นี้ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะย้ายครับจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภตรงนี้ครับสามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาหกแปดครับ เห็นกันตรงๆเลยไหมราหูก็ย้ายพฤษภาหกแปดดาวพฤหัสก็อยู่หนึ่งปีถึงพฤษภาหกแปดแสดงว่าใครที่มีดาวอาทิตย์อยู่พฤษภกับพิจิกนะครับเตรียมเลยครับและเสาร์ต้องอยู่มีนด้วยนะเตรียมรับโชคใหญ่ครับมาทั้งปีครับ โอ้โหเฮงเฮงรวยรวยเลยครับแหมใครมีดาวแบบนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้จะได้ร่วมแสดงความยินดีคุณจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองคุณจะเสี่ยงโชคคุณก็จะถูกมากได้รางวัลใหญ่รางวัลโตนะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตเทวดาบันดาลโชคครับโอ้โหอาจารย์เกตเทวายินดีด้วยเลยนะครับ แต่อาจารย์ก็ขอแค่สองดวงนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันกระทบกับดาวอะไรมาเจาะลึกกันได้นะครับเพราะว่า อาจารย์ให้ไปเนี่ยเป็นภาพรวมแต่ถ้าเจาะลึกเนี่ยวันที่เกิดเนี่ยดาวที่เกิดเป็นยังไง มาดูแบบเจาะลึกกันเลยครับรับดาวราหูย้าย add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code นี่ครับและทำตามที่ไลน์บอกและประกันได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วที่อาจารย์บอกว่าจะดูลึกๆละเอียดละเอียดแม่นยำเนี่ยใครอยากจะดูนะฟังต่อเลยครับว่าดูแล้วได้อะไรค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลอีกครับมีติดมีบูชาติดตัวติดมือถือตัวเองไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนคนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักก็สั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับ ต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ สิบ ดวงครับ บวกดาวจรอีก สิบ ดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง เจ็ ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะ